ผมต้องการสีเข้มขึ้น
เช่นพวกบินพวก dot matrix อะไรพวกนี้ครับ
อ่า ใช่
สำคัญครับ
คราวนี้มันเพิ่มยังไง
แต่พวก dot matrix มันจะบางถูกไหมครับ
ครับ
ไม่แนะนำให้ใช้ full feed
เปิดนี้
ใช้หน้ากระจกใช่ครับ
ที่จะใช้ตรงนี้นอกจากเป็นกระดาษแบบตรงนี้
กระดาษทั่วไปแบบนี้ครับ
อ่า
นี่ครับ ความเข้ม
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ กดเลยครับ
ตอนนี้ปกติอยู่ใช่ไหม
ปกติมันจะเป็นศูนย์ครับ ทางขวาคือเข้มขึ้นครับ
อ๋อ ถ้าเรามันเข้มจัดเราก็ปรับลง
ใช่ครับ
คราวนี้เราจะกลับที่เดิมเราก็ปกตินี้
เราติ๊กเอาข้างๆออกไปเลยครับ ถ้าเราไม่ใช่
ไหนติ๊กตรงไหนนะ
ข้างๆเลยครับ ที่ไม่ใช่กับมันนะครับ
อ๋อ แล้วมันจะเข้าหน้าปกติ
ใช่ครับ
ในตัวนี้อะไรเนี่ย
นะครับ
ส่ง
อันนี้คือการทำสแกนครับ สแกนพิมพ์
อ๋อ
ในโฟลเดอร์
อืมสแกนเป็นไฟล์เหรอ
ใช่ครับเป็นไฟล์
แล้ว
PDF
ถ้าเขาปริ้น
ต้องเซต
ปริ้นไอ้นั่นต้องบอกเขาด้วยนะเพราะผมไม่ถนัดเรื่องปริ้นไอ้ ที่ก็จะสั่งปริ้นมานี่
ปริ้น
นะครับ
ครับ
มีคอมกี่ตัวครับ เพราะผมเดี๋ยว